สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ มาเจอกันอีกแล้ว รอบนี้นะ ฝากเครดิตเข้ามาเยอะนะคะ มาเล่นเกมน้ำเต้าปูปลาในค่าย pg นะ ใครยังไม่เคยเล่นต้องมาดูคลิปนี้เลย โอ้โห กดครั้งเดียว เข้า free spin ไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ไปเรียบร้อยแล้ว โอ้โห ง่ายมาก ทำไมเข้า free spin ง่ายจัง ใครที่เข้ามาแล้วนะคะ อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะ คอมเมนต์กันเข้ามาได้เลย อยากให้เล่นเกมอะไร แล้วก็สามารถไปดูคลิปย้อนหลังได้นะคะ เกมไหนแตกดีก็ไปเล่นตามกันได้เด้อ ตอนนี้อยู่ที่ bet หนึ่งร้อยบาทนะคะ น้ำเต้าปูปลาในค่าย pg นะ อยู่ที่คูณหกค่ะ ตอนนี้อยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ ก็ถือว่าโอเคนะ เออ ไหลไปแบบนี้นะคะ คูณเจ็ดแล้ว อืม อ่ะ น้ำเต้ามา กุ้งมา โอ้โห ไม่ต่อนะคะ เกือบได้มีไก่แล้วก็ปลา โอ้โห ช็อตนี้ปลาเต็มจอ เอาสิ เออ ต่อกุ้งอีกนะคะ ถือว่าเป็นการเข้า free spin ที่กดครั้งเดียวก็ได้เข้าเลยอะ่ะ โอ้โห เก้ารอบ free spin นะคะ ได้มาทั้งหมด สี่พันแปดร้อย ปังมาก น้ำเต้าปูปลาในค่าย pg นะคะ สามารถไปตามได้เลย ใครที่เล่นไม่เคยได้นะคะ ต้องไปลองดูนะ อ่า ขอหมุนไปเรื่อยๆนะคะ bet หนึ่งร้อยบาท สำหรับใครนะคะที่ อยากทดลองเว็บใหม่หรืออยากเล่นเว็บใหม่ๆ ฝากถอนไม่มีขั้นต่ำนะคะ มีลิงก์อยู่ด้านล่าง เล่นที่เดียวกันได้เลยนะ เล่นที่เดียวกันได้เลยนะคะ ก็สมัครเองนะคะ ไม่ผ่าน ผู้แนะนำนะคะ กดลิงก์เข้าไปสมัครเองได้เลย ดูจบแล้วอย่าลืมกดถูกใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปนี้ค่ะ